สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวจะพูดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเจอเรื่องโจ๊กมาเรื่องหนึ่งมานึกย้อนหลังมันก็ขำดีเนาะ เจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาค่อนข้างสวยรูปร่างค่อนข้างดีผิวขาว ก็นั่งรอวินมอเตอร์ไซค์อยู่ อยู่ดีๆก็โบกรถผม แล้วก็ บอกผมพี่ไปส่งหนูหน่อย ไอ้ผมก็เห็นว่าที่มันก็เปลี่ยวเป็นผู้หญิงเนาะผมรับไปส่งก็ได้ พอผมขับไปปุ๊บก็คือส่งในซอยนั้นแหละผมขออนุญาตไม่บอกนะครับ แต่แถวสุขุมวิทแหละไม่บอกว่าซอยไหน รับจากแบบต้นซอยไปส่งท้ายซอยอ่ะ พอถึงท้ายซอยปุ๊บลงรถปุ๊บจะจ่ายตังค์ผม ผมบอกอ๋อไม่เอาไม่เป็นไรครับ ผมมาส่งเฉยๆก็ได้ เขาบอกไม่ได้ต้องจ่ายตังค์คือผู้หญิงคนนั้นก็อาการมึนเมาด้วยอ่ะ พอบอกว่า ไม่ได้ต้องจ่ายตังค์ ก็บอก งั้นผมก็ แล้วแต่น้องเลยครับ ก็ว่าน้องจะให้เท่าไหร่ ผมบอกเขา เขาก็บอกอ้าวแล้วหนูจะรู้ไหมว่าพี่จะคิดเท่าไหร่จะเรียกเท่าไหร่อ่ะ คือผมก็ไม่รู้ไงว่าผมจะเรียกเท่าไหร่ดีอ่ะผมก็คิดอ่ะงั้น40แล้วกันประมาณเรท Grab คือขั้นต่ำ Grab อะประมาณ40ผมก็เรียก อ่ะงั้นเอา40แล้วกัน เขาก็บอก40เหรอเขาก็ยื่นแบงค์ร้อยให้ผม ผมก็บอกไม่มีทอนครับ แล้วเขาก็เหมือนว่าโวยวายใส่ผมนิดนึงอะไรแค่นี้ไม่มีทอนเหรอ ผมนึกในใจเอ้า ก็คือกูจะไม่เก็บตังค์มึงอ่ะ มึงจ่ายกูเอง แล้วอยู่ดีๆมึงพอกูไม่มีทอนให้มึงคือกูผิดเหรอ กูไม่เอาตังค์มึงก็ได้ พอจะไม่เอามึงก็ไม่พอใจ สุดท้ายก็เขาก็บอกเอองั้นหนูให้พี่100เลยก็ได้ ก็จบครับ ก็งงอยู่ แล้วก็อยู่ดีๆก็เหมือนมาโวยวายอะไรส่งท้ายใส่ผมก็ไม่รู้อ่ะ ก็อะไรแบบห้ามเอาไปลงนะคืองงมาก ก็คลิปนี้อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับ พอดีว่า ถ่ายตอนกลางคืน พอดีว่าเขานอนหลับกันหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวคลิปเนี้ย ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ